สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะเอ่อเป็นการดูดวงความรักในช่วงปีหน้านะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่าช่อง Jetaime Tarot เนี่ยนะคะย้ำขอย้ำเหมือนเดิมว่า อยากดูดวงส่วนตัวยังแอดไลน์มาได้ แต่คลิปนี้ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้ใครนะคะ เป็น general reading เป็นดวงทั่วไป เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอาจจะสลับกันเกิดขึ้นได้ มันอาจจะเป็นชีวิตของคุณที่ตรงกับคุณมากๆ หรือตรงกับคุณน้อย หรือมันไม่ใช่เรื่องราวของคุณเลยเกิดขึ้นได้นะคะ ว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ เป็นดวงทั่วไปเป็นพลังงานรวม รับชมไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะเอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ความรักของชาวเมถุนในปีหน้านี้ค่ะ ทั้งสามสถานะไม่ว่าจะเป็นคนโสด คนมีคู่ เอ่อ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง จะออกมาในทิศทางไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มจากคนโสดก่อน ขอดูหน่อยค่ะ คนโสดชาวเมถุนในปีหน้านี้ ความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างคะแปดไม้ The Devil สิบเหรียญ The Hermit Queen เหรียญ The Tower เด็กถือถ้วย สามดาบ คนโสดระวังนิดหนึ่งนะคะ ปีหน้านะ ระวังนิดนึงว่า เอ่อ คนมีอายุจะเข้ามาจีบมาแอลมาเตาะนะคะ จะเข้ามาหว่านเสน่ห์ใส่เรานะคะ จะเข้ามาเปย์เรา เอ่อ เป็นคนที่อายุมากกว่า หรือบุคลิกเป็นผู้ใหญ่มากๆอ่ะ มากมากต่างกันเยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะไม่ได้เข้ามาหาเราด้วยเจตเจตนาที่ขาวสะอาดนักนะคะ ไพ่ค่อนข้างชัดว่า เอ่อ อยากให้คุณ อยากให้คุณดูดีๆนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะยังไม่ได้เหมาะสมหรือคู่ควรกับคุณจริงๆ เพราะฉะนั้นในปีหน้านี้ใครที่เจอคนเข้ามานะคะ อยากให้สืบประวัติหรือว่าดูประวัติเขานิดนึงว่าสถานะของเขาเนี่ยโสดจริงไหมนะคะ โสดแบบ เอ่อ โสดแบบบางคนบอกเลิกกับแฟนแล้ว แยกทางกันแล้ว เสียชีวิตอะไรแบบเนี้ย มีปัญหากันอยู่อะไรแบบเนี้ยนะคะ อ่า โสดเมียตาย โสดผัวทิ้งแบบเนี้ย ดูดีๆว่าจริงไหมนะคะ เป็นเรื่องอุปโลกหรือเปล่า เขาโกหกเราอยู่หรือเปล่า เขาปิดบังเราอยู่หรือเปล่านะคะ มีอะไรที่ไพ่อยากจะเตือนคนโสดชาวเมถุนไหมอ่ะ เกี่ยวกับเคสนี้ก่อนนะ อืม อย่างที่บอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่เกมของคุณนะคะ อย่าเอาตัวเองเข้าไปพัวพัน อย่าเล่นกับไฟ ถ้ารู้ว่าใครก็ตามที่มีแนวโน้มเข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่า อุ๊ย หรือบางทีรู้จัดๆตรงๆนี่แหละว่าคนนี้เขามีแฟนแล้วอ่ะ อย่าไปยุ่งเลยถอยห่างอะดีที่สุดนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นปัญหา ปัญหาเยอะมากเลยนะคะ ตามมาจากการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้นะคะ ให้คุณต้องมาแก้ไข ให้คุณต้องมาเครียด ให้คุณต้องมาปวดหัวนะคะ แล้ว อืม เอ่อ ถ้าถามว่าแล้วความสัมพันธ์อื่นๆนะคะ จะมีคนรักดีๆเข้ามาไหมในปีหน้านี้นะคะ แอนมองว่าปีหน้านี้จะเป็นปีที่คุณค่อนข้างวุ่นวายอยู่กับความรักที่มันเป็นไปไม่ได้ หรือความรักที่มันค่อนข้างที่จะมีปัญหา นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นปีที่ อ่า ไพ่แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะ โสดไปก่อน หรือว่าคุยไปก่อน อย่าเพิ่งทุ่ม อย่าเพิ่งจริงจังนะคะ อย่าเพิ่งทุ่ม อย่าเพิ่งจริงจัง อ่า ดูดีๆ ค่อยๆดู ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบเลย ปีหน้าไม่อยากให้ชาวเมถุนรีบร้อนกับความรักเลย นะคะ แล้วความรักของชาวเมถุนจะเป็นยังไงต่อไป คนโสดนะ สนุกกับการทำงานค่ะ enjoy กับการทำงาน แล้วก็ อ่า โอเค ในช่วงปลายปี ช่วงสี่เดือนสุดท้ายของปี แอนมองว่ามันจะเป็นช่วงที่ อ๋อ จริง สิบถ้วยออกมาละ มันจะเป็นช่วงที่ สิบถ้วยกับสองเหรียญเลยนะคะ มันจะเป็นช่วงที่ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีหน้านะคะ มันถึงจะเริ่มดีขึ้น ความรักของคุณมันถึงจะเริ่มผ่านพ้นนะคะ ผ่านพ้นสิ่งที่มันไม่ดีหรือผ่านพ้นคนแย่ๆที่เข้ามาทำให้ชีวิตปั่นป่วนนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีเลยนะ ความรักของชาวเมถุนในปีหน้านะคะ มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นในช่วงปลายปีหน้านะคะ มีแนวโน้มที่จะได้เจอคนที่ใช่ เจอความรักดีๆ หรือว่าได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ กับคนที่น่ารัก กับคนที่ดูแล้ว work ดูแล้วไปต่อด้วยกันได้จริงๆนะคะ อืม เอาเป็นว่าปีหน้านี้ความรักยังค่อนข้างนิ่งจริงๆนะคะ ความรักยังค่อนข้างนิ่ง แล้วก็ในช่วงต้นๆของปีครึ่งปีแรกเนี่ยนะคะ ระวังนิดนึง ระวังในเรื่องของอย่างที่แอนบอก คนมีเจ้าของความรักที่มันเป็นไปไม่ได้ นะคะ ความรักที่เขาอาจจะพูดความจริงกับเราครึ่งเดียวคนโสดคะ ความสัมพันธ์เหล่านี้ไม่คู่ควรกับคุณนะคะ จำไว้ให้ดีๆนะ อ่า ทีนี้มาถึง คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ความรักในปีหน้าของพวกคุณเป็นยังไงบ้างคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวเมถุน ว้าว หนึ่งเหรียญ ต่อมาเป็นไง โอ้ อัศวินดะ อัศวินไม้ The Chariot มันมีการพัฒนาแน่นอน The Fool มันมีการพัฒนาแน่นอน มีการได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันมากขึ้นในปีหน้านี้ หรือใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น หรือความสัมพันธ์มันจะเป็นไปในแบบที่ไม่ซีเรียส ไม่ต้องเครียด อาจจะหมายถึงว่ามันไม่มีช้อยอื่นให้เราต้องแข่งขันอีกต่อไป เขาจะชัดเจนกับคุณมากขึ้น เขาจะให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้น เขาจะใช้เวลาอยู่กับคุณมากขึ้นนะคะ มันจะ มันทุกอย่างมันจะไม่ คุณจะรู้สึกไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสู้กับใครนะคะ คุณจะรู้สึก เอ่อ ยืนหนึ่ง คุณจะรู้สึกว่ามัน อยู่ดีๆ เขาก็ทำอะไรให้คุณรู้สึกว่า คุณโชคดีจังเลยที่ได้เจอคนคนนี้นะคะ เขาจะทำอะไรต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ล่ะ ไม่น่าเชื่อ อยู่ดีๆ ปีหน้าเขาก็จะแบบ แอนว่าคนคนนี้นะ มันระหว่างที่เขาคุยกับคุณมา โอเค เขาไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวหรอก เขาก็คุยกับคนอื่น เขาก็ manage ความสัมพันธ์ เขาก็ เขาก็ทำตัวเป็นแบบคนที่มีสิทธิ์จะเลือกอะ แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วอะ พอสุดท้ายถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจ ถึงเวลาที่จะเลือกอะ เขาเลือกคุณ เพราะคุณน่ะไม่ได้อยู่ข้างเขาแค่ในวันที่เขาสุข วันที่เขาทุกข์คุณก็อยู่กับเขา คุณก็ช่วยเหลือเขา คุณแสดงความเป็นแฟนที่ดี เป็นภรรยาที่ดี หรือคุณแสดงออกถึงความเป็นแม่ที่ดีอะ ทำให้เขามองภาพเป็น ถ้าอยากได้พ่อของลูกสักคนหนึ่งอยากได้คนนี้ ถ้าอยากได้แม่ของลูกสักคนหนึ่งอยากได้คนนี้ แบบเนี้ยนะคะ หรือถ้าอยากได้คู่ชีวิตดีๆสักคนหนึ่ง คือคนนี้นี่ เนี่ยภาพมันชัดเจนเลย คุณทำให้เขาเห็นภาพชัดเจนว่าคู่รักดีๆมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นอยู่ดีๆคุณอย่าตกใจนะว่าเขาจะเปลี่ยนปุ๊บปั๊บนะคะ อย่างเช่น เอ้ย ไม่เคย ไม่เคยลงรูปและแท็กหาเราปีหน้าเนี่ยเตรียมนะคะ หรือว่าไม่เคยพาเราไปเจอเพื่อนๆก็จะพาไป ไม่เคยเปิดตัวเรากับครอบครัวเดี๋ยวจะพาไปนะคะ หรือว่าไม่เคยมีของขวัญ ไม่เคยมีดอกไม้ ไม่เคยจะกระตือรือร้นอะไร ปีหน้านี้มาแบบจัดเต็มเลย จนคุณงงเลย จนคุณแบบ เฮ้ย เราโชคดีขนาดนี้เลยเหรอ เงี้ยนะคะ จนงงไปเลยนะแล้วจะเป็นยังไงอีก อย่างที่บอกนะไพ่ดีอะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ปีหน้าเนี้ยดีจริงๆ เป็นปีที่ดีของคุณเลย ไม่ว่าปีนี้คุณจะเจอกับอะไร ไม่ว่าปีนี้คุณจะต้องทนกับอะไรอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ปีหน้าความพยายามของคุณเห็นผลแล้วค่ะ คุณจะไม่ต้องเหนื่อย คุณจะไม่ต้องทน คุณจะไม่ต้องท้อ คุณจะไม่ต้องเป็นผู้แพ้อีกต่อไป นะคะ โลกทั้งใบให้เธอคนเดียวนะคะ ในปีหน้านี้สำหรับความสัมพันธ์ในแบบของ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน โอ้ย New Romantic Cycle begins คือ ความสัมพันธ์รูปแบบใหม่ที่มันดีกว่าเดิมมากๆมากๆนะคะ มากๆ แล้วก็ เป็นความสัมพันธ์ในแบบที่ คุณแทบจะไม่ต้องทำอะไรอะ่ะ เขาเป็นฝ่ายดิ้นรนเข้าหาคุณแทบทุกอย่าง หรือว่าเขาจะเป็นฝ่ายพลิกกลับมาทำเพื่อคุณทุกอย่าง แต่ทีนี้ไพ่ก็เตือนอีกนิดนึงว่าถ้าเขาทำดีกับเราเยอะๆแล้ว อย่าได้ใจนะ อย่าเลิงนะ ถ้าเขาทำดีกับเราแล้วเราจะมองว่าเขา เราชนะละ เขาเลือกเราละ แล้วเราจะพูดอะไรกับเขาก็ได้ จะทำยังไงกับเขาก็ได้ ไม่ได้พยายามเพื่อเขา ไม่ได้รักเขาดูแลเขา หรือไม่ได้ใส่ใจเขามากเท่าเมื่อก่อนแบบเนี้ยนะคะ สิ่งเหล่านี้คือเรื่องอันตรายที่ต้องระวังนะคะ พอเขาทำดีกับเราเนี่ย โอเค อย่าดีใจได้ แต่อย่ามั่นใจจน จนลืมไปว่า เฮ้ย ที่เราสะสมความดีมาทั้งหมด นะคะ มัน มันคือสิ่งที่เราต้องรักษาเอาไว้ต่อไปในอนาคตนะ ว่าคุณสมบัติเหล่านั้นที่เขาเห็นเนี่ย มันจะยังอยู่กับเราต่อไป จนถึงขั้นที่เขาตัดสินใจอะไรที่มันมากขึ้นไปกว่านี้สำหรับความสัมพันธ์ของเรานะคะ โอเค ทีนี้มาถึงคนมีคู่ คนมีคู่ชาวราศีเมถุน ปีหน้าความสัมพันธ์พวกคุณเป็นยังไงบ้างคะ เด็กถือถ้วย High Priestess Temperance Death เอ่อ ไม่อยากจะอ่านอะไรที่เป็นเป็นแบบนี้เลยอะ คือเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ แอนไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นคุณหรือเขา แต่อยากให้ระวังไว้ทั้งคู่ คนที่อายุน้อยกว่าพวกคุณน่ะ อาจจะเข้ามาสร้างปัญหา หรือเข้ามาทำให้ชีวิตคู่ของพวกคุณมันวุ่นวาย มันปั่นป่วน ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเข้ามาเป็นมือที่สามเสมอไปหรอก แต่อาจจะเข้ามาในรูปแบบของยังไงล่ะ ยุแยตะแคงรั่วหรือเปล่า หรือว่าเข้ามาแล้ว ทำให้พวกคุณต้อง อ่า ห่างกันบ่อย ทะเลาะกันบ่อย คุยกันน้อยลงตั้งแต่มีคนคนนี้เข้ามาอาจจะหมายถึงว่าเพื่อนก็ได้ ติดเพื่อนกลายเป็นแบบเอ้ยพอ พอแฟนเราเจอเพื่อนคนนี้ติดเพื่อนคนนี้มากเลย นะคะ เดี๋ยวมีไปเตะบอลไปออกทริปทำโน่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ยังไม่อยากให้คิดถึงแค่เรื่องชู้สาวอย่างเดียว หรือแม้แต่ตัวคุณเองนะคะ คุณก็อาจจะ อ่ารู้สึกเปลี่ยนไปในแบบที่บอกนะคะ พอเจอเพื่อนคนนี้โอ้ยชวนกันไปช้อปปิ้ง ชวนกันไปกินข้าว ชวนกันไปถ่ายรูปอัพโซเชียลมีเดียกันสวยๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็กลายเป็นว่ามันจะเป็นปัญหาในบ้านแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ให้ระวังเอาไว้นะคะ ให้ระวังเอาไว้ว่าความสัมพันธ์มันอาจจะมีปัจจัยที่สามที่เป็นบุคคลที่มีลักษณะว่าอาจจะอายุน้อยกว่าเรา หรือมีความเป็นเด็กมากๆ หรือหน้าเด็กกว่าอายุอะไรแบบนี้ได้หมด แล้วเข้ามาในความสัมพันธ์ และจะเป็นยังไงอีก เข้มแข็งเข้าไว้ แล้วก็จัดการกับความรู้สึกของตัวเองให้ได้ค่ะ ไม่ว่าจะมีอะไรที่เกิดขึ้นก็ตามนะคะ ขอให้รู้ว่าที่ผ่านมามันดีอยู่แล้ว ความสัมพันธ์นี้ที่ผ่านมาแข็งแรงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะเจอบททดสอบบ้างไม่แปลกนะคะ The Emperor กับ The Empress ออกมาคู่กันเลย บอกเหมือนบอกเหมือนยืนยันนะคะ ว่ายังไงซะไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา เขาจะไม่เปลี่ยนใจจากคุณ คุณเองก็จะไม่มีวันเปลี่ยนใจจากเขา เพราะฉะนั้นในปีหน้านี้นะคะ Wheel of Fortune ออกมาย้ำอีกว่า ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ทุกปัญหาจะคลี่คลาย ทุกปัญหาจะจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทุกปัญหาจะ หมุนวนและออกไปจากชีวิตคู่ของพวกคุณสักที การใช้ชีวิตครอบครัวไพ่เตือนว่ามีแบบแผนนิดนึงอย่างที่บอกนะคะว่าถ้ามีใครเข้ามา แอลเรามาอ่อยเราหรืออาจจะเข้ามาในรูปแบบของเพื่อนแล้วเราติดเขามาก เราถูกคอกันมากจนเราละเลยครอบครัวหรืออะไรแบบนี้ขอให้รู้ว่าใจเย็นๆหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆพิจารณาว่าอันนี้เราเกินไปหรือเปล่า อาทิตย์หนึ่งเสาร์อาทิตย์แทนที่เราจะหยุดอยู่บ้านกับแฟนดูแลครอบครัวดูแลลูก เราออกไปข้างนอกไปเที่ยวไปกินข้าวไปทำ activity กับเพื่อนคนนี้เยอะเกินไปไหมแบบนั้นนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนเรื่องชู้สาวเรื่องใดๆ ขอให้รู้ว่าเชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นในกันและกันไว้ว่าจะไม่มีใครไขว้เขวจะไม่มีใครเปลี่ยนใจไปได้จากความรักนี้ อย่างอื่นที่เข้ามามันแค่ผลกระทบเล็กๆน้อยๆ สิ่งที่สำคัญและยิ่งใหญ่ก็คือความรักที่พวกคุณมีให้กันตัวเขาและคุณนะเห็นไหม Empress Emperor ไม่มีใครแทนใครได้ ไม่มีใครแทนคุณได้สำหรับเขาและไม่มีใครแทนเขาได้สำหรับคุณนะคะ ชาวเมถุนขอให้สู้ๆขอให้เข้มแข็งกับทุกปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น หรือมันอาจจะไม่เกิดก็ได้เพราะนี่มันเป็นดวงโดยรวมไงไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ไม่อยากให้เครียดกับมัน โอเค ชาวเมถุนคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ